มาชมเหรียญหายากของเมืองโคราชนะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่นิลวัดครบุรีครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ สภาพพอสวยครับ แต่ก็หายากมากๆเลยนะครับ ส่องให้ชมใกล้ๆกันเลยครับ สังเกตดูนะครับ พื้นเหรียญจะมีวงเดือนชัดๆนะครับ เส้นวงเดือนชัดๆเลยครับ ผิวเปิดนิดหน่อยนะครับ วัดครบุรี โคราชบ้านเราครับ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังเหรียญครับ นี่ครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ครบ6รอบ ด้านหลังเหรียญก็จะมีวงเดือนติดชัดๆ เช่นด้านหน้านะครับ เส้นวงเดือนติดชัดมากครับ สังเกตตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือติดคมชัดมากเลยครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งครับ ชมหูเหรียญนะครับ สังเกตดูครับ รอยเจาะหูเหรียญนะครับ เป็นธรรมชาติครับ รอยปิ้นเป็นธรรมชาติเลยครับ ชมขอบเหรียญครับ รอยตัดขอบเหรียญนะครับ เหรียญหายากนะครับ พบเจอน้อยมากครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่นิลวัดครบุรีนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่ครับ หายากนานๆจะเจอสักเหรียญนะครับ สภาพพอสวยครับ